สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้ปอแดงยืนอยู่ที่ร้าน อาหารนะคะ ร้านอาหารน่าทานทั้งนั้นนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ
กะเพราปลาหมึก
มาตลาดนะคะมาเที่ยวชมตลาดประชารัฐหน้าค่ายกิจศิวรานะคะพอดีมาเจอร้านเนี่ยอาหารหลากหลายชนิดนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะลองชมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พะแนงนะคะพะแนงหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พะแนงหมูน่าทานมากๆนะคะ FC คะทุกท่านคะเห็นแล้วอยากทานข้าวไหมคะ น่าอร่อยมากนะคะ ทานนี้ก็จะเป็นกะเพราปลาหมึกนะคะ ชิ้นโตๆเท่านั้นนะคะ คงจะนุ่มอร่อยทีเดียวนะคะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ค่ะไม่เหนียวด้วยนะคะปอแดงเห็นค่ะเห็นแล้ว อยากทานข้าวทันทีเลยค่ะรสชาติของอร่อยมากๆเลยค่ะ ขายดีทุกวันใช่ไหมคะหมดทุกวัน
ใช่ครับ ขายอยู่หน้าค่าย
ค่ะอยู่หน้าค่ายนะคะตลาดหน้าค่ายตลาดประชารัฐหน้าค่ายนะคะค่ายกิจศิวรานะคะตรงข้ามมทบ29นะคะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะนะคะอุดหนุนนะคะพ่อค้าใจดีนะคะ ให้เยอะด้วยนะคะ
อร่อยด้วยครับ
อร่อยด้วยนะคะป้าแดงก็เคยมาอุดหนุนตลอดนะคะก็ผ่านไปมาบางเป็นบางวันนะคะบางวันเห็นคนเยอะๆป้าแดงก็ไม่กล้าเข้ามานะคะบางคนเยอะ ขี้เกียจรอคิวอันนี้ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะทุกท่าน น่าทานนะคะ
อันนี้ขายดี ขายดี
ขายดีพ่อค้าบอกว่าขายดีนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะพ่อค้าก็ใจดีใจดีนะคะรูปหล่อด้วยนะคะ นะคะ พอดี นะคะขายดีจริงๆนะคะบางวันป้าแดงจะซื้อเห็นคิวเยอะๆป้าแดงก็ หลบไปเลยค่ะไม่ยืนเพราะมันยืนรอนานนะคะขายดีมากนะคะตักก็ไม่ทันนะคะ อันนี้ก็
ประมาณ
พะแนงไก่นะคะ
ครับผม
พะแนงหน่อไม้ไก่นะคะหน่อไม้ไก่ หน่อไม้ไก่นะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานนะคะ ตัวนี้เป็นพะโล้นะคะพะโล้ หมูกับไข่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ อาหารตอนเย็นนะคะอาหารตอนเย็นขายเฉพาะตอนเย็นใช่ไหมคะ
ตอนเย็นครับตอนเย็น
ขายเฉพาะตอนเย็นนะคะที่ตลาดประชารัฐนะคะหน้าค่าย กิจศิวรานะคะ ทุกวันใช่ไหมคะ
มาทุกวัน
ทุกวันนะคะ FC ค่ะทุกวันนะคะ FC ท่านใดที่อยู่ในแถวในเมืองสกลนครหรือแถวใกล้ๆบริเวณใกล้เคียงนะคะอย่าลืมนะคะ แวะมาอุดหนุนนะคะ ขายดีมากค่ะขายดีทุกวันหมดทุกวันนะคะ ตักแทบไม่ทันเลยนะคะ ดูหน้าตาอาหารนะคะดูหน้าตาอาหารน่าทานมากๆนะคะ
ช่วงนี้คนยังไม่เดิน
ช่วงนี้ยังวันเนาะกลางวันหน่อยนะนี่มาแล้วค่ะลูกค้ามาแล้วค่ะมาเยอะมารุมแล้วนะคะ
เป็นไรครับ
ลูกค้ามารุมแล้วค่ะมารุมแล้วเยอะแล้วนะคะ นะคะ ขายดีจริงๆค่ะ มาทีไรก็โอ้ยลูกค้าลุมเลยค่ะตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะเพราะมันยังกลางวันอยู่นะคะ สักพักหนึ่งก็ ลุมละค่ะ ถ้าปกติมีสองคนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
มีเพื่อนมาขายด้วยเนาะอีกคนหนึ่งเนาะ
ลูกน้องหยุดครับ
โอ้เขาหยุดสงกรานต์ยังไม่มาเลย
ใช่ใช่ ครับผม
ถุงเท่าไหร่คะที่ตักนี่ถุงเท่าไหร่
40ครับ
40
ฝั่งนี้30
ฝั่งนี้30เปอร์เซ็นต์นี้30เนาะ เชิญเลยค่ะอาหารอร่อยอร่อยค่ะราคาย่อมเยานะคะ อร่อยมากนะคะ ขายดีทุกวันขายหมดทุกวันนะคะ ขายหมดทุกวันขายดีทุกวันถ้าใครที่ชอบ ที่เป็นลูกค้าประจำจะรู้นะคะจะทราบว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ขายดีนะคะ ตักไว้นะคะตักไว้รอลูกค้าเป็นถุงเป็นถุง ด้านโน้นจะถุงละ40นะคะ ด้านนี้จะเป็นถุงละ30นี่ ปอแดงก็สั่งแล้วนะคะสั่งผัดโป๊ยเซียนนะคะ กลับบ้านไปทานข้าวนะคะปอแดงก็ชอบอาหารที่ไม่มีรสชาติที่เผ็ดนะคะ รสชาติที่ ไม่เผ็ดถ้าแบบนี้ปอแดงกินไม่ได้ค่ะทานไม่ได้นะคะ เป็นโรคกระเพาะอาหารค่ะ แต่อันนี้ก็ชอบทานเหมือนกันนะคะ พ่อค้าบอกว่าอันนี้ขายดีมากเลยนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยขายดีมากๆชิ้นโตๆชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พะโล้นี่ก็อร่อยนะคะปอแดงเคยซื้อไปทานอยู่นะคะ ปลาหมึกเนี่ยอู้ชิ้นโตเนาะปลาหมึก ชิ้นโตๆทั้งนั้นเลยปลาหมึกโอ้น่าทานมากๆนะ FC นะ เห็นสีสันอาหารแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ มากนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
เดี๋ยวทุเรียนก็ออกแล้วนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เต้าหวย มะพร้าวเต้าหวย นมสดนะคะ เยอะนะคะเยอะอยู่ข้างๆนี้ก็จะเป็น ทอดมันนะคะทอดมัน หลากหลายชนิดนะคะ ในตลาดประชารัฐนะคะ เยอะมาเยอะนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เดินเลือกซื้อได้เลือกหาซื้อได้นะคะ เยอะๆให้เราได้เลือกซื้อนะคะ วันนี้ปอแดงสะดุดตาค่ะสะดุดตาอาหารหลากหลายชนิดค่ะมันน่าทานมากๆจริงๆนะคะ คือ เวลาปอแดงมาซื้อเนี่ย ลูกค้าลุมนะคะลุมก็เข้าซื้อไม่ได้แต่วันนี้บังเอิญไม่ ลูกค้ายังไม่มาค่ะปอแดงก็เลยมีโอกาสได้ซื้อแล้วก็ได้มีโอกาสที่ถ่าย ภาพอาหารสวยๆนะคะน่าดูน่าชมน่าทาน ให้ FC ให้ทุกท่านนะคะได้ชมนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้า อยู่ใกล้สกลนครก็มานะคะมาซื้อนะคะ ซื้อไปทานนะคะ เดี๋ยวนะคะจะเอาไปดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ก็จะตักเป็นถุงนะคะ ทำเป็นถุงเรียงรายกันนะคะเผื่อลูกค้ามาเยอะๆแล้วจะตักไม่ทันนะคะก็ต้องตักใส่ถุงไว้นะคะ เยอะนะคะด้านนี้ก็จะเป็น กาแฟนะคะกาแฟ จะเป็นทอดมันค่ะทอดมัน หลากหลายนะคะ เริ่มเยอะนะคะคนเริ่มเยอะแล้วนะคะเยอะแล้วค่ะค่ำแล้วนะคะ เยอะแล้วนะคะ วกมาที่ร้านกับข้าวอีกค่ะปอแดงติดใจค่ะติดใจ ซื้อค่ะแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะนี่เห็นไหมคะยังไม่จ่ายตังค์ให้พ่อค้าเลยเท่าไหร่คะถุงน่ะ30อ่ะ เกือบลืมแล้วค่ะเกือบลืมแล้วสั่งอาหารแล้ว เกือบลืมไม่ได้จ่าย อ่ะค่ะ ดูนะคะปอแดงชาแนลนะคะ พิมพ์เข้าไปปอแดงปอปลาออ่างนะคะสระเอโดเด็กงองูนะคะ ค่ะกดให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มันจะครบแล้วค่ะ เดี๋ยวก็กับข้าวเยอะนะคะ เดี๋ยว นี่ก็เป็นบะหมี่นะคะบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวน้ำแห้งนะคะน่าทานน่าอร่อยมากๆเลยค่ะขายชามเท่าไหร่คะนี่
30ค่ะ
30น่าทานมากๆเลยนะคะ FC ค่ะทุกท่านค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะที่ตลาดประชารัฐหน้าค่ายกฤษวรานะคะ ราคาไม่แพงนะคะทุกท่านคะราคาไม่แพงนะคะน่าอร่อยมากๆนะคะคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอแดงชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ